ตั้งนานเพิ่งเจอนะครับท่านผู้ชมเก็บจะพอ150ร้อยห้าสิบมัดร้อยห้าสิบตัวแล้วเดีดูนะครับถ่ายวันนี้ถ่ายคนเดียวนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะชัดเย็นหรือเปล่าไม่รู้นะทำคนเดียวนะครับขอโทษด,ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า เดียวนะครับแดงๆอยู่กั่าโน่น ไม่ค่อยดังครับก็พยายามจะปักปุมป,มปุงมอยู่นะครับหนึ่งแต้มทำาห้ชมเห็นไม่เล่าน้อยมันในตัวเดียวครับอันนี้ถ่ายนานก็ไม่ได้แบตก็จะหมดนะครับคืนนี้ แต่บลาแบงก์ก็นั่นเดี๋ยวเราถ่ายไปตะกูนะครับตัวหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าปลาอะไรลูกไ,ไอโดเปล่าไ่รูกหันมันไม่จมน่าจะเป็นแคโดหันมันไม่จมมันไม่ดึงลงจม

ไอตัวนั้นยังยังน้อยนะยังยังแค่ตัวนั้นได้เท่าไหร่นะอะฮะยังเล็กไอใบใกล้มงคลตัวนั้นว่าไว้สามปีไอ,ไอ,ไอที่มันรักเบ็ดเยอะๆนะ,ะได้กินนี่จ้ะยังได้อ่ะ,อะได้เบ็ดลาไปเบ็ดลาไปเบ็ดเ็ดลาไปสองครั้งครั้งที่สามอยู่อ่ะ ได้ไสามแล้วก็อีกตัวนึ่งครับเดี๋ยวจะดึงออกมา เลยนะครับท่านผู้ชม นมครับท่านผู้ชมครับใหญ่นะครับเดี๋ยวเราก็ปิดกล้องก่อนนะครับครับตอนนี้ได้สีตต่ตัวชะโดเคโดหนึ่งตัวปรากด3สามตัวกรแดงแพ้แหละไม่ได้ซักตัวทำมยเบ็ดลุงน้อยอีกต่างหากเดี๋ยวเดี๋ยวลุงน้อยก็จะให้ชคะโดเข้าไป เขาจะไปจิ้มจุมเขาจะไปจ,จไปิ้มจุมนะครับเอฟซีลุงน้อยทั้งนั้นเลยประมาณสักหกเโลประมาณนั้นวานมาอุ้มมาไปเลยลงมาอุ้มไปเลยลุงน้อยให้ลุงน้อยให้รีอุ้มเลย ไม่เอาตังค์ไม่เอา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 ต้องจ่ายไม่ได้ไม่เอาลุงน้อยต้องต้องต้องให้ชาโดเอฟซีถึงไม่ไปไล่ตัวเล็กๆเอาลูกเล็กไว้ดิเอาไม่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 เอาโอ้โหเลยโยนนี่นี่นี่ครับให้ให้ชาโดเอฟซีเข้ามา เขาจะไปจิ้มจุ่มกินเลอะเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณคือถโดไม่เป็นไรแมันั้นไม่มีอันนั้นไม่มีเดี๋ยวตดและคัดท่านผู้ชมผู้ชมลงน้ำแล้ว แูดงพูดหนาวหนาหรงถึงเลยได้น้อยอ่มันติดอนอนที่ชวงป่าไม่ติดเรหลุดไปแล้วไหนป่าเปล่าป่าดิป่าอะไรนะโอ้ แต้มนี้ผลาดหรอครับแต่แดงหรอหายืนใจแล้วออกกล้องเลยแดงหลอครับตแดงหลอมันหลอกเขามันน่าจะหลอกมันต้องิงนาครับท่านผู้ชมแดงหลอครับ แดงหลอกสามตัวติงไงมีตัวน้องตัวน้องตัวน่ากินมาเนี่ยหนาวครับท่านผู้ชมดอกพงขาวๆนะจะแจงจะไปรักเขาน่่ะโอ้หวานเนี่ยสากัดเบ็ด้ยแล้วอ่ะแวผมหมดแพ้ก็จะแจงคําากเลยรู้ครับแต่แดงหลอก อเ,อเอาไปก่อนที่หูเรือก็จะจมสะ่ตัวครับท่านผู้ชม4ตัวนะะวงมวน้องสม้สมไม่สบายน้องสม้มไม่สบายน้องส้มไม่สบาย น้องส้มจะกลับบ้านไม่ได้แบตหมดครับท่านผู้ชมน้องส้มเกย์ลุงน้อยโควิดอยู่เลยเลยน้องส้มน้องส้มไม่ไม่สบายนะท่านผู้ชมต้องเอาหมอมาฉีดวันนี้ลุงน้อยก็ชนะลุงแดงอีกแล้วยอมมาลุงแดงยอมแพ้แล้วยอมแดกลุงแดงยอมแพ้แล้วครับเอฟซีแก่ได้บอกแก่แล้วยอมแพ้เลย เอฟซีเลยก็เรียกเอฟซีมาช่วยเอาแบตยงกันดูเจ้ติดเป,ปล่าไล่เจ้าไปติดก็ลงซ่อมแก่ๆอ,อิสุอิจุชนกันด้นี่เอฟซี FC ต้องเอาเอารถมาช่วยลงส้มลงส้มไม่สบายครับก็ขอบคุณเอฟซีนะครับพี่หนามที่อยู่แถวอ่าไชานาดนะครับไม่ได้ไม่ได้ ขอบคุณมากเลยครับพี่นาำนะโอ้ที่ทาน้งส้มกลับบ้านทำวัน <c oughs> ีได้พี่้นายุ่งเลยครับเดี๋ยวน้องน้อยก็กลับบ้านเลย <c oughs> เอ,อหกโลครึ่งหกโลครึ่งนะครับสองตัวเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันแปดโลกว่าสองตัวสิเบเอ็ดโลนะครับสองตัวสิเบเอ็ดโลยังเงบเงบอยู่เลยนะครับยังเง็บเงบอยู่เลย ตอนนี้เราก็เข้าแพ็คหลังแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสิบสิบเอ็ดโลทั้งหมดสิบเบ็ดโลนะครับที่ส่งปลาลุงน้อยวันนี้วันนี้จะส่งไปบ้านฉางและยองนะครับทั่วประเทศไทยนะครับในราคาประมาณโลละ250บาททั่วประเทศไทยนะครับตอนนี้เดี๋ยวลุงน้อยจะส่งไปบ้านฉางนะครับครับก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีนะครับตอนนี้ปาหมัดผมลงน้อยก็มาได้แย่ปลาไหลตอนนี้ปลาไหลกินตัวหนึ่งแล้วครับเรามาดึงกันอือ uh หือ huh. เสียงเพลงก็ดังจังเลยเอฟซีบอกเอามือดีดดีดดีดอย่างนี้นะครับมันจะขึ้นนะครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆน,นะท่านผู้ชม ดูนะครับมันขึ้นมาเรื่อยๆเอามือดีตัวไม่ค่อยโตนะครับเสียงก็เพลงก็ดังจังเลยเราโอ้ยก็ดึงหนักอยู่นะครับดึงหนักอยู่โอ้ยคึอไ,ไม่ได้โอ้โหไม่ได้ตัวไม่ค่อยโตนะครับท่านผู้ชมตัวไม่ค่อยโตนะครับ ู้ชมครับในหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวตัวไม่โตนะครับตัวนี้โอ้โหมาดึงดึงดูดูดูไมตกใจในหนึ่งตัว,ตว,ตวนะครับทานผู้ชมนหนึ่งตัวครับเดี๋ยวเราก็จะดับสักครู่นะครับเพื่อดูตัวใหม่ต่อไป ครับตอนนี้ก็กินอีกตัวหนึง่งนะครับอยู่ในโคนต้นไม้เลยโคนต้นไม้เลยเดีย๋ยวเราดูกันมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราดูกันอยู่ตรงไหน,น ขึ้นมาขึ้นมาตัวก็ไม่ค่อยโตนะครับตัวไม่ค่อยโตโอ้โหเจ้าตัว,ตว,ตว,วไม่โตเท่ากับตัวเมื่อกี้นะครับเยวเท่ากับตัวเมื่อเท่ากับตัวเมื่อกี้นะครับนี่ตัวไม่โตเท่ากันตัวเมื่อกี้นี้อ่ะเท่ากันนะครับตัวไม่ค่อยโตเท่ากันเมื่อกี้นี่เลยฟังกันโน่นนะ ข้าบ่ดิข้าบ่ดิ <ห ả? S 1> ข้าบ่ดิไหนเอ็นนั่นตึงๆฝั่งนู้นตึงครับข้ามตรงนั้นเลยตึงครับนู้นเห็นนั่นตึงเปียกเลยเนี่ยข้ามตรงนั้นตึงนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งตึงเปียกเลยครับ เป็ดเลยเฮ้ยถึงเป็ดเลยมันปลาเปล่ามากินถึงนี่โอ,อ้โหไอหชอ้อนไอช้อนไอช้อนโอ้โหแกงส้มแมนเลยไอช้อนอยู่ในรูว่ะเออได้หลายตัวแล้วนี่สี่ห้าตัวนะนี่ช้อนครับ ช่อนกินเราเย็นปลาไหลเสือกไอกช่อนกินเข้าไปดูได้ไงวะใน<ม>ช่อนนะครับอย่างดียังได้ช่อนนะท่นานผู้ชมนัาเน่น่เน่เน่ได้ได้ช่อนไอช่อนสี่ห้าตัวะตวะวันนี้เราได้ช่อนสี่ห้าตัว <S <S เออย,ย่อนปลาไหลได้ช่อนไว้ได้ปลาช่อนเดี๋ยวเราดูตัวหน้าต่อไปนะครับไอช่อนครับว นั่นน,นู่น <c oughs> ปรากฏว่าเป็นไอ้ช่อนนะครับไม่ใช่ไอ้ไหล ปลาไหลได้ไอช้อนได้ปลาช่อนนะครับได้ปลาช่อนเดี๋ยวเราก็ดับสักคู่ตัวนี้ก็กินอีกตัวนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับนี่นี่กดู๊กดูดูดด ลุกขึ้นแล้วครับขึ้นขึ้นขึ้นแล้วครับตัวไม่ค่อยโตนะครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วจื๊จือจ๊อค่อยค่อยนี่นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่นี่น,น,นี่ไม่ค่อยโตนะครับตัวหนึ่งไม่ค่อยโตนะครับอันนี้ก็ได้นี่นี่นสองตัวอีกตัวเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิ่งขึ้นบกเลย วิ่งขึ้นบกเลยครับท่านผู้ชมวิม่งขึ้นบกเลยตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับนี่ครับตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ในสองตัวครับท่านผู้ชมในสองตัวแล้ววันนี้สามในห้าตัวแล้วนะครับห้าตัวแล้วเราได้ห้าต, <Welsh S 1> ตัวแล้วนะครับทา่านผู้ชมได้ห้าตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ได้ห้าตัว ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปอีกสักคู่นะครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เมื่อวานลงน้อยก็ได้ไปลงเบ็ดมานะครับไปลงเบ็ดปรากฏขังก็ได้หน่อยหนึ่งไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับก็กลับมาก็มาตกเบ็ดกันตกเบ็ดปรากฏเหลืองก็ไม่ค่อยจะได้แล้วก็กลับมาแล้วก็อีกตอนได้สายก็ไปปักปลาไหลนะครับได้มาห้าหตัวปลาไหล ถือว่ากินแล้วก็ปรากฏเหลืองก็กินดีนะครับใช้เหยื่อ <c oughs> ลุงน้อยก็ใช้เหยื่อก็ไม่รู้นี่สิครับนะครับก็ไม่รู้สิครับก็เราผลิตกันเพื่อให้หนุๆน,น้องๆได้ไปตกเบ็ดกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับจะหาซื้อถามว่าโอ้โอมีเอฟซีมน้อยว่าถามอยากจะซื้อเหยื่อลุงน้องน้อยจังก็เดี๋ยวบอกให้ติดต่อไปได้เลยนะครับที่เบอร์อันนี้นะครับสองศูน 04382707นะครับอันนี้ของก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ในสิทครับนะครับเหยื่ออันนี้นี่เราไปตกกับน้องต้อมมาแล้วให้น้องต้อมไปตกก่อนลุงน้อยเพิ่งจะมาตกมาถือว่าปลาบ้านทางบางกลางเพิ่งจะเริ่มกินนะครับแล้วตอนนี้เราไปที่เราวางไปขายขายก็แถวโซนทางเหนือทางเชียงใหม่นะครับทางแถวเชียงใหม่จังหวัดนครสวรรค์ก็ร้านกิจ ทาดานะครับน่าตรงข้างๆนิ่เมืองนี่อล้วก็แถวกําแพงเพชรก็ร้านปลาเล็กนะครับกับวังแขมนะครับแถวเชียงใหม่ก็มีหลายร้านอยู่นะครับแถวเชียงใหม่ก็ขึ้นไปแล้วนะครับเชียงใหม่ก็ถือว่าเหยื่อใช้ได้นะครับอันนี้สูตรนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับรับรอง90%นะครับลุงน้อยการันตีได้เลยนะครับแต่ต้องทําตามสูตรที่ว่าทําตกยังไงอะไรยังไงเดี๋ยว วันที่25้าลุงน้อยจะไปตกพี่แม่น้ำมูลจะไปกะไทยอุบลน,นะครับก็จะไปอุบลราชธ,ธานีนะครับวันที่25ห้าหลังจากจบลิปนี้ก็จะไปกันเลยนะครับที่วันนี้ไปเอาลูกปลามาแล้วร้อยโลพระเคียมจะไปหาปลาที่อุบลราชธ,ธานีนะครับเราจะเดินสายสานนะครับเราจะเดินไปสายสานสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็จะมา อยู่สายสานก่อนนะครับจะเดินให้ทั่วสายสานแล้วก็จะไปภาคใต้เลยนะครับสำหรับเเดือนนี้จะไปอยู่สายสานนะครับปีใหม่นี้นะครับสำหรับทางแถวลำพูนก็เราก็ไปวางเหยื่อไว้แล้วนะครับเหยื่อก็ไม่รู้สิครับนะครับก็อย่าลืมสูตรนี้ใช้ได้นะครับอืมตัวคลิปที่แล้วนั้นก็ลุงน้อยก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อที่ว่าอ,อตัวใหม่นั้นก็ ปลักไปไม่ค่อยจะดีนะครับนะนะเม,มันไม่ค่อยได้ยินเสียงเพิ่งไปใส่ฐานใหม่บางครั้งที่ว่าคนถ่ายก็เอามือไปบางกล้องซะบ้างลุงน้อยก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับขอโทษจริงๆเลยเพราะว่าเรายังจับไม่ถูกเลยยังจุดไม่ถูกอยู่บางครั้งก็เบาไปบางครั้งก็ไม่มีเสียงเลยอะไรเงี้ยมันก็ ถ่ายคนข้ง,ขงยากนะครับสําหรับไว้คนเดียวต่อไปจะถ่ายเป็นน้องต้อมน้องต้อมก็อีกหน่อยก็คงจะล่องมาภักกลางนะครับก็ตอนนี้พาคกลางกําลังปลาก็ถือว่าค่อนข้างจะได้ดีนะครับน้องต้อมก็จะมาพากกลางเพราะว่าภาคแถวเหนือ,นอ,นอสายเหนือไถน่านก็ไม่ค่อยมีตัวนอกจากน้าหลากมาปลาจะมีตัวแต่ตอนนี้ปลามารวมภาคกลางนะครับ ก็จะเดี๋ยวถ้าน้องต้อมก็จะมาในภายเมษาหรืออะไรนี้น่านาจะมาจะมาหาพักกลางกันนะครับวันนี้ก็ลุงน้อยกอ็จะมาบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าลุงน้อยจะไปอุบลน,นะครับไปไปปักเ็ดปักคาังที่อุบลแต่เขาว่าเขามีปักคขาเยอะนะลุงน้อยต้องไปปักนะฮะต้องไปเที่ยวอุบลบ้างเพราะว่าเกิดมาก็ยังไม่เคยไปอุบลลุงน้อยจะไปอุบล นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนุงน้อยเพื่อจะได้ดูปลาตัวใหญ่ๆต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ